ลูกสาวเพชรลำโขง
พี่น้องมึงดูบันทายมาแต่น้อยเลยครับ
แม่นครับนี่แหละครับควายควายทรงลูกครับควายแม่เนี่ย
ป้าได้อยู่มาสิบ่ร้อยห้าสิบพุ่นเด้อฮะโย
เมื่อผมก็ว่ามันประมาณพุ่นละครับ <laughs> อันนี้เบื้องสามเดือนแล้วครับเนี่ย
แข้งขาเพิ่นยาวไหมครับ
ครับทั้งเงาทั้งไง
อืมแบบนี้คือสไตล์เพชรลำโขงเลยพี่น้อง
แม่นครับ
ตะกี้เพิ่นซื้อมาสมัยตอนอุ้มท้องเนาะพะโยเนาะ
แม่น สองแสนกว่าครับ
เบื้องหน้าตาด้วยล่ะพี่น้อง
<laughs>
หน้าตาคืองามไงอลังการเลยนะครับพะโย
ครับผมแมนปากไง
ป้าพี่น้องผมอยากจะคิดตอนเพิ่นอ้วนเนาะพะโยเนาะ
<laughs> แมนครับ
ครับพะโย
ตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญครับอายุยี่สิบเดือนสูงร้อยสามสิบแปดครับผม
คือเนื้อหนังดีเลยครับ
เนื้อหนังได้พอมากเลยครับ
โอ้พี่
<laughs> ลูกสาวเอกวายุ อายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้คือคอตันดีเลยครับ
อู้หนาหนาคือพอครับ
<laughs>
หนาคือเอกวายุ
คอเป็นสั้นเป็นสั้นไหมพี่น้อง
<laughs>
ครับพโยสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ ครับพโยคลิปนี้มีจากรายการครับ
มีหกรายการครับผม
ผมสุ่มไปเบิ่งแล้วพี่น้อง
<laughs>
มีแต่แม่ใหญ่ๆใจลูกเด็ดๆเลยครับ
แมนครับ
เอาพโยครับทิมเบอร์โทรและที่ตั้งให้พี่น้องนะครับ
มองนี่อยู่บ้านลำพูครับตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับย้ายมาหม่องเก่าแล้วครับผม
ครับ
เบอร์โทรกับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก หนึ่ง สองครับ
เอาโยครับเดี๋ยวบ่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวลูกเพิ่นจะไปก่อนครับเอาเรียกของตัวแรกเลย
ครับ ครับผม ตัวนี้แม่เป็นสายป่านสุรินทร์ครับสูงร้อยสามสิบหกลูกสาวเป็นลูกสาวเพชรลำโขงอายุสามเดือนครับสูงร้อยยี่สิบสอง
เพิ่นคือให้ลูกดีครับแต่ครับ
เบื้องเลยครับลูกลูกสามเดือนสูงร้อยยี่สิบสองให้ลูกแน่นอนครับไม่ค่อยแม่เนี่ย
พายุมีใบมีหลอดครบเนาะ
เอกสารครบครับผม
อู้พี่น้อง แม่ก็ไม่ได้สูงหลายเด้ครับแต่ว่าให้ลูกนี่เกินแม่คักเลยครับ
ครับ เกินหลายครับผม
เกินหลายคักอีหลีครับพี่น้อง
ครับลูกลูกสาวด้วยครับผม
ฟ้าคืองามกันแต่พายุ
ลูกสาวเพชรลำโขง
พี่น้องมึงดูบันทายมาแต่น้อยเลยครับ
แม่นครับนี่แหละครับควายควายทรงลูกครับควายแม่เนี่ย
ฟ้าได้อยู่มาสิบ่ร้อยห้าสิบพุ่นเด้อฮะโย
เมื่อผมก็ว่ามันประมาณพุ่นละครับ <laughs> อันนี้เบื้องสามเดือนแล้วครับเนี่ย
แข้งขาเพิ่นยาวไหมครับ
ครับทั้งเงาทั้งไง
อืมแบบนี้คือสไตล์เพชรลำโขงเลยพี่น้อง
แม่นครับ
แม่ถึงจะบ่สูงหลายเด้พี่น้องแต่ว่าหักได้ความยาวไหมครับ
ความยาวดอกกระอางครับ
เอออ่างใหญ่หนาลึกครับพะโย
แม่น หางนี่ว่ามันลากขี้ดินแม่
ป๊าดหางเป็นหางมากครับ
แม่นครับ
อู้แม่นี่แม่พี่น้อง ป๊าดอยู่หางคือคักเถอะครับ
หางคักครับเงา
โอ้แสดงว่าควายถือเลี้ยงมาดีอยู่พี่น้อง
ครับ
สังเกตเบิ่งแล้ว เอาฮะโยครับราคาฮะโยเปิดให้พี่น้องแพงบ่น้อ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
โอ้ยพอสื่อตายว่าครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโล
ในท้องเด้ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับแต่ว่าเป็นสัตว์แล้วครับยังพันผสมเป็นสัตว์ได้สามหมื่นนี่ครับ
อ๋อ โอ้พี่น้อง
ตะกี้ตะตะลูกก็ได้ตะลูกก็ขายได้สี่หมื่นกว่าแล้วครับสมัยตะกี้
อืมแม่นครับแม่นครับ พี่น้องครับซ้ำซื้อพันธุกรรมในการใจลูกเพิ่น
ครับ
เพอเพอนะครับพี่น้องซื้อลูกแถมแม่ครับ
แมนครับ
เอาฮโยเดี๋ยวขอบังหนาเพิ่นนะครับ หน้าตาแม่ก็ไม่ได้ขี้ไล่ได้พี่น้องถือว่างามเลยนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำใหญ่ครบชัดเจนครับ
ครับ สายปานสุรินทร์แมนครับ
อืมโอ้แบบนี้แหละพี่น้องเพิ่นให้ลูกดีครับ
ก้อยทรงลูกครับ
เนาะฮโยเนาะ
แมน
คือเก่งแท้ครับการให้ลูกเพิ่นเนาะ
ทรงเกินนี่หลีผมว่าทรงเกินมันทรงเกินตัวนะครับผม
โอ้ยสะอ่อนพี่น้อง พี่น้องครับขันพี่น้องที่มีทุนหน่อยเด้อในราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ
ครับ
อีกหนึ่งแม่พันธุ์ครับที่ผมแนะนำครับพี่น้องคือพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อเด้อ
เบิ้งเบิ้งลูกด้วยครับผมขึ้นเน้นลูกด้วยครับคลิปนี้
โอ้ยอยากซื้อว่างไหนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
<laughs> ขันมาซื้อซี่อยากซื้อไหนเนาะมึงดูล่ะ
ครับ
เก่งเท่เด้อฮโยตัวนี้ครับ
เก่งเก่งครับผมก็ว่าเก่งอยู่
นี่ เป็นราคาแท้ครับ
แม่นเพราะว่าควายสามเดือนเบิ่งเบิ่งใส่กับแม่นะครับแม่ร้อยสามสิบหก
นี่ครับพี่น้องควายสามเดือนเขาจะออกน้อยเดียวจังสี่นะครับ
ครับ แม่น
เนาะฮโยเนาะ
ที่ไปที่มาชัดเจนครับ
ครับเอาโยย่างให้พี่น้องนึกจากน้อยนะครับอ่ะพี่น้องนี่เด้อเบิ่งครับแม่ลูกย่างแบบใดเบิ่งเอาเด้อครับ
<laughs>
ย่างงามแม่ฮโย
ครับหางนี่เหลือกิน
โอ้ผมว่าเลี้ยงดีประกวดได้ผลแล้วครับลูกเพิ่นแม่
แมนควายไม่ได้กินอาหาร้ไหมครับเนี่ยพลังน้ำนมล้วนๆ
โอ สะอ่อนไหมพี่น้องขาเหยียดดีเรียบจิกพื้นคักไหมครับ
อันนี้แม่เป็นสายป่านสุรินทร์ครับผม สูงร้อยสามสิบหกลูกสาวเป็นลูกสาวเพชรลำโขงอายุสามเดือน ราคาเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
ครับขันพี่น้องมักเนาะฮโยเนาะ
แม่นครับส่งฟรีสองร้อยกิโล
คอยมาบอกว่าจ่ากันเมือง ครับอ่ะฮโยมีหลายตัวเนาะ
ครับผมครับ
ขับไปเบิ่งตัวไม้ครับครับฮโยนี่คือรายการที่สองเนาะครับ
แม่นครับผม
ละเอียดเพิ่นเป็นไหนเนาะครับ
ตัวนี้แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ ลูกชายเป็นลูกชายเพชรลำโขงอายุสี่เดือนกว่าครับ
อืมแม่เพิ่นนี่สูงป่ะครับฮโย
สูงร้อยสี่สิบสี่ครับผม
ผู้ใหญ่นะโครงสร้างเพิ่นเนาะ
ในสมัยตะกี้ค่าตัวสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ว้าพี่น้องควายไว้แม่น้อยๆเด้ครับ
ครับผม
ตะกี้เพิ่นซื้อมาสมัยตอนอุ้มท้องเนาะฮโยเนาะ
แมน สองแสนกว่าครับ
เบื้องหน้าตาด้วยล่ะพี่น้อง
<laughs>
หน้าตาคืองามไงอลังการเลยนะครับฮโย
ครับผมแมนปากไง
ว้าพี่น้องผมอยากจะคิดตอนเพิ่นอ้วนเนาะฮโยเนาะ
<laughs> แมนครับ
ตาแต้มใหญ่ไหมพี่น้องวงเข่านี่อลังการนะครับปากใหญ่คักไหมฮโย
ครับผม แมนครับ สายเพชรอุดรครับ กินยาเก่ง
อกใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆนะครับ
เพียงแต่ว่ามันค่อยขาดน้ำเลี้ยงซื่อครับ
พี่น้องครับ
ค่อยเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยง
อืม โอ้ตะกี้เพิ่นเป็นราคาขนาดฮโยเนาะ
แมน
แม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ครับผม
เนาะฮโยเนาะลูกซ้ายเพิ่นเนาะ
แมนครับผม
ลูกซ้ายเพชรลำโขงป่ะครับ
แมนครับอายุสี่เดือนกว่าครับ
อืมแม่เพิ่นท้องว่างอะเนาะ
ท้องว่างครับเป็นสัตว์สองรอบแล้ว
ครับ อาโยครับแม่ใหญ่สิเด้กับลูกซ้ายฮโยเปิดไลน์ไปไหนครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นสองพันบาทครับผม
อู้พี่น้องพอฟังคักราคา
<laughs> ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งอ่างเลยครับตัวนี้แต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงเพนมีเวลาเลี้ยงเจ้าของเพิ่น
พี่น้องครับ จอยกับสร้างครับแต่ว่าตอนนี้คือโค้งสร้างเพิ่นใหญ่อีหลีครับ
ครับผม
เพราะว่าฮโยเห็นตอนเพิ่นอ้วนแล้วเนาะ
เห็นครับ
โอ
ว่ามัน้โอ่งหมดแล้วครับแต่ <laughs> ให้พี่น้องมึงรอดขนาดมันจอยด้วยครับเนี่ย
ว้าพี่น้องคันอ้วนมาเป็นราคาอยู่เลยครับ
ครับ
ท้ายเทยนี่ใหญ่คักแม่พี่น้อง
แมนกว้างครับท้ายดีเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับกล้วยตัวนี้
ป้าพี่น้องผมก็เสียดายควายนะครับ
ขาดน้ำเลี้ยงหลายเติบ แต่
พี่น้องครับซื้อไปพัฒนาเด้อครับแม่ใหญ่อ่างๆสี่นะครับหนาลึกเลยครับ
แต่ผู้ใดเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวครับได้กำไรรวดกล้วยตัวนี้
เนาะโยเนาะ
แม่นครับเพราะมันใหญ่ใหญ่อีหลีครับกล้วยตัวนี้
ผมว่าคันเลี้ยงได้ดีนี่เพื่อนสิให้ลูกดีอยู่เด้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
พ่อโย มักหม้องไหนเพิ่นครับแม่นี่
ผมมักอ่างครับอ่างความสูงหนาเขาปากใหญ่
อืม
เล็บดี
ผมก็มักจังซี่แหล้วฮโยผมผมว่าเพิ่นเป็น
<laughs>
ควายเป็นตาเลี้ยงง่ายไหมครับ
แม่นครับ
ควายอ่างใหญ่หนาลึกไหมครับ
กินจริง ครับ
กระดูกแข้งขาก็ใหญ่เด้พี่น้อง
แม่นครับ ยอดยอดยอด
ลูกลูกเพิ่นไปเนาะไฮโยเนาะ
แม่นครับมันก็ได้ดีดน้ำลูกมัน
โอ้ เอาโยก่อนที่เบิ่งตัวไม้ครับเดี๋ยวทุเรียนคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่เป็นสายเพชรอุดรนะครับสูงร้อยสี่สิบสี่กับลูกไส้เพชรลำโขงอายุสี่เดือนกว่าราคาเปิดไว้ห้าหมื่นสองพันบาทครับผม
ครับพี่น้องครับคันพี่น้องอยากได้ควายแม่ใหญ่ไส้ ยักษ์ๆเนาะไฮโยเนาะ
แม่นครับ
ผมถือว่าเป็นไส้ยักษ์เลยนะครับ
ครับ
โครงสร้างขนาดนี้พี่น้องมีเท่าใดเด้อครับสู่เท่าใดให้คุยกับทางไฮโยครับ
ครับ
ผมแนะนำครับพี่น้องคันพี่น้องที่กำลังหาควายไปพัฒนาต่อครับ ครับไฮโยนี่คือรายการที่สามนะครับ
แม่นครับผม
โอ้แม่สาวน้อยเนาะไฮโยเนาะ
สาวน้อยครับอายุสิบห้าเดือน
อืมโครงสร้างดีนะครับ
สู สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับสิบห้าเดือนร้อยสามสิบเจ็ด
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกลุงเจริญครับผม
มีใบบ่ครับ
เกิด มีเอกสารครบเกิดจากผสมจริงครับตัวนี้
โอ้แม่เพิ่นใหญ่บ่ครับไฮโย
แม่ร้อยสี่สิบห้าครับแม่ก็อยู่คอกนี่ครับผม
โอ้ถือว่าใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ไฮโยมีภาพถ่ายแม่เพิ่นบ่
มีครับผม
โอ้ส่งให้ผมเลยเด้อ
ครับ
ครับผมจะประกอบคลิปครับ
ครับผม
โอ้พี่น้องบ่แม่นขายหน่อยนะครับควายแม่สาวตัวนี้
แมน
กระดูกแข้งขาดีไหมครับ
มันเป็นสายอุทัยครับผมพ่อพ่อเป็นสายอุทัย
โอ้ผมถือว่าโครงสร้างดีเลยพี่น้อง
ครับผม
ขอบคุณหน้าตาเพื่อนนะครับ
วงเขาหน้าตาสวยเป็นตาใหญ่ครับเพื่อนตัวนี้
โอ้หอยโยหน้าตามันงามเนาะ
<laughs> ครับผม
ตาแต้มแจ่มจำครบนะพี่น้องวงเขาคือเปิดกว้างอะครับสไตล์ควายสมัยใหม่เนาะ
แมน ครับผม ครับ
ใบหูใหญ่ครับ แข้งขาเพิ่นแล้วหอยโยเนาะ
แกง เง่า
ยาวใหญ่เนาะ
แมนครับผม
โอ้เล็บก็ดีครับพี่น้อง เอาราคาเลยครับหอยโยเปิดไลน์ไปไหนครับ
เปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับ
ยังต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับส่งฟรีสองร้อยโลก็ต่อได้นิดหน่อยครับ
ครับ เอาพี่น้องครับคันพี่น้องอยากได้อนาคตโครงสร้างดีซีเด้อครับพี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใด ให้คุยกับทางหอยโยครับ
ครับ
สิบห้าเดือนก็ถือว่ามาดีเด้อหอยโย
มาดีครับความสูงก็ถือว่าใส่ได้ครับ
เนาะ
ร้อยสามสิบเจ็ด
กระดูกแข้งขาแบบนี้บ่น่าพลาดนะครับพี่น้องควายอ่ะ
แมนครับ
นี่บั้นท้ายถือว่าเปิดดีนะครับ
ง่ายง่ายเติบ ครับผม
ห่างจับดีพร้อม
<laughs>
โอ้ห่างหลายเลยหอยโยเนาะ
แมนครับ
ห่างยาวห่างลึกเลยครับ อายังวนนะพี่น้องได้เบิ่งจากน้อยนะครับ สาวน้อยครับยางวนจากรอบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวบ่ได้
คุณแม่พี่น้องแข้งขาคุณยาวครับครับ
<laughs> เพิ่งเที่ยงสะพายเด้อครับผม ยังว่าเป็น
เพิ่นเป็นควายปล่อยฝูงบ่ฮะโยหรือจังได
แมนครับแมนกล้วยปล่อยครับ
อ๋อเพิ่นยังบ่เปลี่ยนเสือกดีเด้อครับ
ครับผม
ก็เพิ่นจัดท่าดีเด้อฮะโย
โอ้ยืนบ่ได้หัดได้ครับเนี่ย <laughs> พอพอเพิ่งแท่งสะพายได้อาทิตย์เดียว
อืม
ตัวยืนนี่ว่าป่านกล้วยหัดมากครับผม
ควายไม่เชื่อไม่สายเนาะ
แมน
ตัวนี้เด้อฮะโยมักหม่องไหนเพิ่นครับ
ตัวนี้ผมมักความสูงแล้วก็กระดูกโครงสร้างหน้าเขาครับผม
เป็นยังไงเนาะฮะโยเนาะ
เพราะสูงนี่มาอันดับแรกครับแมนเป็นยังไง
เนาะ โอ้โครงสร้างดีไหมพี่น้อง
ร้อยสี่สิบห้าคือสิพานอยู่หรอครับผม แบบเว่าเว่าเว่าต่ำๆไว้
เพราะว่า พ่อแม่เพิ่นก็ร้อยสิบห้าเนาะ
แมนคือคือเว่าต่ำๆไว้ร้อยสี่สิบห้าพันแน่นอน
โอ้ครับ อาโยครับเดี๋ยวเธอเรียกคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวลุงเจริญครับอายุสิบห้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ดราคาเปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับผม
ครับกันพี่น้องมากเด้อครับพี่น้องมีตัวใดสู่ตัวใดให้คุยกับทางหอยโยครับ
<laughs> ครับผม
มีบริการส่งถึงหน้าบ้านเนาะหอยโยเนาะ
ครับส่งฟรีสองร้อยกิโล
ครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยกันครับพี่น้องไปหอยโยเบิ่งตัวไม้ครับ ครับหอยโยนี่คือรายการดีซีเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับหอยโย
ตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญครับอายุยี่สิบเดือนสูงร้อยสามสิบแปดครับผม
คือเนื้อหนังดีเลยครับ
เนื้อหนังได้พอมากนะครับผม
โอ้พี่น้องเบิ่งดูเนื้อหนังนี่ดีครับ
ครับผม
เพิ่นจะได้ความยาวนะครับความหนาความลึกครบชัดเจนแล้วครับ
แมน ได้ครบเลยตัวนี้ครับผม
กระดูกแข้งขาก็ดีเนาะฮะโยเนาะ
แมนครับ
ผมถือว่าใหญ่นะครับคุณแม่
ผู้ถือว่าไงครับทั้งหนาแมนขายควายแม่สาวอายุยี่สิบเดือน
แข้งขานี่เนาะ โอ้พี่น้องครับนี่แหละอีกตัวนึงครับที่จะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้เด้อครับ
ครับ ตัวนี้ทั้งอ่างทั้งเง่า
หนังหนาครับแม่พี่น้อง
<laughs>
ลูกสาวเก้าเจริญ
ครับหนาเง่าหนาหนางามครับผมเขาเปิดดี
เอาเป็นก็หนางามเลยครับ
แม่นหนาเง่าดีดีครับ
เขาใหญ่เนาะไฮโยเนาะ
แม่นครับ
หัวกะโหลกใหญ่ตาแต้มแจ่มจ้ำครบไหมพี่น้อง
แม่น
อกก็ใหญ่เนาะไฮโยเนาะ
ครับผม
อกเปิดกว้างๆครับ
ครับสไตล์พ่อเลยครับผมสไตล์เจ้าเนื้ออยู่แล้ว
อืม กระดูกแข้งขาก็ดีไหมพี่น้อง
ครับผม
ใส่ได้เลยเด้ครับควายอ่ะ เอาราคาเลยครับไฮโยเปิดไลน์ไปไหนครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทครับ แบ่งปันไปพัฒนาเลยครับควายสุดนี่คือเกิดจากแม่ใหญ่เบิด
คือพอฟังคักแท้ไฮโย <laughs> โอ้พี่น้องราคาเลยครับ
<laughs> แบ่งพี่น้องไปครับเกี่ยวเขาเลี้ยว เกี่ยวเขาเลี้ยวให้ผู้เฒ่าไปเลี้ยง
โอ้ตะกี้กับแสนกว่าเนาะไฮโยเนาะ
โอ้แสนกว่าครับสันรุ่นเนี่ยสันร้อยสามสิบแปดตั้งสี่ครับแม่สาวเนี่ย
มาพี่น้องเอาเบิ่งทุกส่วนเด้อครับ
เบื้องท้ายดูครับผม ท้ายนี่นะ
โอ้ท้ายหนาท้ายเต็มดีครับพี่น้อง
ครับผม
ก้นห่างถือว่าใหญ่เลยเด้อครับ
เมียนครับ
โอ้ตัวนี้เป็นแต่พัฒนาง่ายครับพี่น้องเป็นแต่ให้ลูกดีครับ
เนื้อหนังไม่ต้องห่วง
เอายกยางวนให้พี่น้องในเบิ่งจักรอบนะครับ เบิ่งทุกส่วนเด้อครับพี่น้องพี่น้องที่อยู่ทางไกลครับ
<laughs> ครับผม
พอซื้อไหมฮะโย
ครับผมก็เปิดเปิดราคานี่นะครับผมเมียน
ก็คือเขากับ บ้าไปหลายเนาะฮะโยเนาะ
แมนครับแมน
สำหรับพี่น้องเพื่อนมีทุนหน่อยเอาไปเลี้ยงต่อครับ
ก็ ครับก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลคือเก่าครับผม
ไปพัฒนาต่อ ตัวนี้เด้อครับสำหรับฮะโยแล้วเพื่อนได้เรื่องอย่างเนี้ยครับ
ตัวนี้ผมบักความยาวแล้วก็ความอ่างแล้วก็เนื้อหนังครับผม คือมันมันมันได้สไตล์เก้าเจริญนะครับผม <laughs> ออก
มองเพลินๆนี่เป็นแบบสไตล์เก้าเจริญเด้พี่น้อง
แม่กับเบิ้งข้อแล้วครับว่ามันค่อยผู โมเมนต์ต้องย่องเลยครับก็ให้ให้ลูกค้าเบิ้งเอาเลยครับผม
โอ้ เนาะฮะโยเนาะ
แมน
พี่น้องครับผมทายมองไหนว่าชัดเจนเด้อให้เบื้องหน้าคอกกับทางฮอยโยครับ อ่ะฮอยโยครับเดี๋ยวทุเรียนคร่าวๆเนาะให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ
ครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญครับอายุยี่สิบเดือนสูงร้อยสามสิบแปดราคาเปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
ครับขันพี่น้องมัก
ส่งฟรีสองร้อยกิโล
ครับผมเอาขันพี่น้องมักเนาะฮอยโยเนาะ
ครับผม
ครับมีเท่าไหร่สู่เท่าไหร่ค่อยคุยกันนะครับ
ครับผม
ไปไปดูตรงไหมครับ ครับฮอยโยนี่คือรายการที่ห้าเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูกครับ
ลูกตัวเมียตัวผู้ครับ
ลูกตัวเมียครับเป็นลูกอ่ะก้องจูเนียร์ครับผมลูกอ่ะ
มีใบป่ะครับ
บ่มีใบครับต่อก้องจูเนียร์คืออยู่หนองบัวลำพู
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์
เพิ่นตอนนั้นเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดเอกสาร
พ่อพันธุ์ที่รับผสมตามบ้านเนาะ
แม่นครับ
โอ้
ก้องจูเนียร์นี่เป็นลูกอ่ะของก้องฟ้า
กล้องฟ้า
แม่นครับ ลูก
เพิ่นได้จากเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ตัวนี้หกเดือนครับผม
โอ้กระเนื้อหนังมาดีด้วยเนาะฮโยเนาะ
คือเป็นสายเนื้ออยู่แล้วครับสายนี้
ได้ความหนาความลึกแต่น้อยไหมพี่น้อง
แม่นครับ
แม่เพิ่นได้ครับฮโยสูงป่ะครับ
แม่เป็นสายป่านสุรินทร์ครับสูงร้อยสี่สิบสี่
โอ้สูงแม่เพิ่นก็ได้ครับ
ครับผม
กระดูกแข้งขาดีโครงสร้างคักเนาะฮโยเนาะ
ครับผมตัวนี้สถานะคือผสมยังมันผ่านรอบกับพ่อพันธุ์ของผมนี่แหละ
ตัวเจ้าอยู่ในคอกป่ะครับ
แม่นครับ
ที่ผมเคยไปเห็นเนาะ
แม่นเจ้าก้านกล้วยครับ
โอ้กระดูกใหญ่เลยครับ
ครับ
มันน่าพลาดนะครับผสมจริงอ่ะ
แม่นครับยังมันผ่านรอบ
เอาเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นนะครับ
ตัวนี้ก็นาเง่า
โอ้พี่น้องชุดนี้ไหมครับคลิปนี้ถือว่าเป็นควายแม่ใหญ่ทั้งเบิดเลยนะครับ
แม่นมิตรใส่ไงครับ
แต่ก่อนก็เคยเป็นราคาเบิดเนาะฮโยเนาะ
อู้ตะกอนนี่อู้ราคาแต่บ่ได้ดอกครับ
เนาะครับ
ครับผมบ่มีเงินซื้อเพิ่นตะกี้
พี่น้องครับตอนนี้ราคามันลดลงมาหลายแล้วจับต้องได้แล้ว พี่น้องขันยังอยากเลี้ยงและพัฒนาอยู่ก็คือเรียกซื้อไปเลี้ยงเด้อครับ
แม่นครับ แม่นครับ
มาห้องเมืองหน้าตาครับพี่น้อง ตาแต้มใหญ่ครบชัดเจนเลยวงเขาสะไดครับ
แม่น ครับ
อกกระใหญ่แข้งขาก็ดีครับพี่น้อง
แม่นครับ
ฟ้าทายุร้อยสี่สิบห้าที่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่ครับผม
ร้อยสี่สิบสี่เลย
แม่นครับ
อันนี้ยังถือว่าบ่อ้วนปานใดเด้พี่น้อง
ยังยังครับ <laughs> ลูกกินนม
สมัย สมัยก่อนนี่อ้วนนี่สองแสน
แม่น
กว่า
ตะกี้บ่มีเงินซื้อเพิ่นครับ
ครับ เอาโยครับแม่ลูกนี่เฮาโยเปิดไลน์ไปไหนครับ
เปิดไว้หาหมื่นครับผม
เนี่ยกับพอฟังข้างในเฮาโย
ครับผมส่งฟรีสองร้อยกิโล
ซื้อสองซื้อได้สองตัวไหมพี่น้องหาหมื่นไหมครับ
แม่น ลูกกับลูกตัวแม่ครับ
แม่นครับ กระซ้ำซื้อสองรุ่นสามเนาะเฮาโยเนาะ
แม่นครับคือตัวนี้ผสมเรียบร้อยแล้ว
อืม เอาโยย่างบนให้พี่น้องในเบิ้งนะครับแม่ใหญ่จะย่างเป็นยังไงเนาะครับ เอาพี่น้องเบิ้งบันท้ายเด้อถือว่าใหญ่เลยนะครับ
ใช่ง่ายดีครับผม
โอ้โครงสร้างดีแท้พี่น้องยอมรับเลยครับ
ครับ
แม่ใหญ่คักไหมครับ
ครับผม ก็ลูกนี่หนาครับ ตัวนี้
เนาะไม่ได้ไม่ได้ลูกหนาดีเลยครับ
มันได้พอ แมน แมนครับลูกนี่หนา
<laughs>
หนาคือพอเลยครับกล้องจูเนียร์
โอ้
เดี๋ยวจะเอารูปลูกอันรูปรูปพอมันขึ้นแนะนำอยู่ครับ
ครับผม อาโยครับ ตัวนี้เดี๋ยวอาโยคิดว่าเพื่อนไหนเรื่องอย่างเนี้ยครับ
แม่นี่บ่ครับ
แมนครับ
แม่นี่จะได้กระดูกโครงสร้างครับผมแล้วก็ ความอ่างความหนาทรงลูกเก่ง
อืม
หนาเขาก็ใช้ได้อยู่ครับผม
ผมก็ว่าก็เป็นแม่ใหญ่อีกแม่หนึ่งที่น่าพัฒนาเนาะฮโยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าการที่ลูกเพิ่นก็ถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้องราคาก็บ่แพงพี่น้องจับต้องได้นะครับ
ครับ ครับ
หาหมื่นไหมพี่น้องซื้อสองรุ่นสามครับ
ตะกี้มัน ตะกี้มันแตงเพิ่นว่าได้ครับผม
บ่ได้ครับพยุงบ่ได้ครับ
ว่าได้ว่าได้ตะกี้ สมัยนี้มันเป็นตะเก็บอยู่ครับผู้ใดมีทุนแน่
แม่นครับมีทุนแน่
ครับ
อาโยครับเดี๋ยวก้อนในเบื้องต้นไม้ครับเดี๋ยวทุเรียนคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ครับตัวนี้แม่เป็นสายป่านสุรินทร์นะครับสูงร้อยสี่สิบสี่ลูกสาวเป็นลูกอ่ะกล้องจูเนียร์ครับอายุหกเดือนราคาเปิดไว้หาหมื่นครับผม
ครับขันพี่น้องมักเนาะฮโยเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวก่อนมาเว่าว่าจากันเด้อครับพี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดให้คุยกับทางฮโยครับ
ครับผม
ป่ะฮโยไปเบื้องต้นไม้ครับ
ครับ พูนอยู่พุ่น
ขาไปโยนี่คือรายการสุดท้ายเนาะ
แม่นครับรายการที่หกครับผม
สาวน้อย
สาวน้อยครับลูกสาวเอกวายุ อายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้คือคอตันดีนะครับ
อู้หนาหนาคือพอครับ
<laughs>
หนาคือเอกว่าอยู่
คอเป็นสั้นเป็นสั้นไหมพี่น้อง กระโด
<laughs> ทั้งเง่าทั้งหนาครับตัวนี้
โอ
ได้ได้มาทางพอเลยครับผม
้ย เพิ่นเกิดจากแม่ไงบ่ครับ
แม่ร้อยสี่สิบสอง
อืมกันยังอยู่เลยครับเนาะ
แมน
ตัวนี้แม่พี่น้องสาวน้อยนะครับก็เป็นตะเลี่ยงใช่ครับ
ตัวเนื้อหนังมันมาแตะหน่อยไปครับผม <laughs> ผมสุดอ่อนเนื้อหนังมันนี่แหละ
เพิ่นเป็นควายเบิ่งง่ายเนาะไฮโยเนาะ
แมนครับ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ
ครับ
กระดูกแข้งขาก็ดีดีครับพี่น้อง ผมมักที่สุดคือลำคอเพิ่นพี่น้อง
ปูหนาครับหนา
หนาคักไหมครับ คือจังควายผู้น้อยเลยไหมครับ
แมนครับ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาก่อนครับ ลูกเอกวายุนะครับพี่น้อง
ลูกเอกว่าอยู่ครับ
โอ้ยหัวเพิ่นแม่พี่น้องโหนกครับหัวโหนกเลยครับ
เอกสารครบ <laughs> โหนก ว่านหมอหนึ่งครับผม
คือเชียงไหนเด้อโย
หู้ครับขนาดพึ่งแท่งสะพายดิบ่เคยจับเลยแค่
อืม
มันมีสายเลือดคือว่าหรอครับผม
เขาก็ใหญ่ๆแม่พี่น้อง หูก็ใหญ่ครับบ่น่าพลาดนะครับ
<laughs> ครับผม กะสิใหญ่เติบอยู่ครับ
อกก็ดีพี่น้องอกถือว่าเปิดกว้างเลยนะครับ
แม่นครับ
กระดูกแข้งขาใช้ได้ครับ ราคาได้ครับพยเปิดแพงบ่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นสามพันบาทครับ
โอ้
สำหรับพันธุกรรมดีๆได้ครับเนี่ย
ยพี่น้อง โอ้ยจะสิว่างไหนเนาะพี่น้องเนาะพอซื้อแต่ว่าเอาวางสินะครับ <laughs> โอ้
<laughs> ไอ้ ไอ้พี่น้องไอ้พี่น้องแบ่งปันไปเลี้ยงเลยครับผมคือตัวนี้มันมันเนื้อหนังเอียงมาได้ครบเบิดทั้งอ่างทั้งเง่า
แม่นครับพโย
<laughs>
เพียงแค่ว่าเลี้ยงผิวพรรณเพิ่นเนาะ
แมน
ผิวพรรณยังจะขาดเนี่ยครับพี่น้องพี่น้องเอาไปเลี้ยงดีๆเด้อครับ
คือ มองมองมองน้ำเขาเจ้าบ่ค่อยดีปานใดครับ
ราคาบ่แพงพี่น้องสามารถไปเลี้ยงดีๆได้เลยครับ
ครับ สองหมื่นสามพันบาทส่งฟรีสองร้อยกิโล
โค่นห่างแม่โยขึ้นใหญ่เลยครับ
ใหญ่ครับผม
สี่นิ้วเลยอยู่เลยครับพี่น้อง
แมน
ท้ายก็เปิดดีแม่พี่น้อง
ก็คือคือควายปล่อยน้ำฝูงนะครับขนาดเพิ่งออกนมนะครับยังบ่ยุบเลย
อืม
เพราะผมจับออกจากนมมาเลย
ผมถือว่า พอซื้อเลี้ยงพี่น้องคันพี่น้องมีทุนจากน้อยนะครับและนะคะเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้อง
ครับ มันพัฒนาได้ครับผมช่วงนี้
ผมว่าซื้อไปเลี้ยงไว้ท้อมไปครับ
แมน
จังไหนกันไงเพราะว่าอย่างพี่น้องควายไม่เชื่อมีสายครับ
แมนครับ
เกิดจากแม่ใหญ่พ่อใหญ่ครับ ตัวนี้เดี๋ยว สำหรับพายุแล้วคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ผมมักเอ่อ หน้า กะโหลก แล้วก็ลำคอแล้วก็ตัวเง่าอ่าง
อืม
ตัวหัวมันนี่ใหญ่แห้งว่ามันควายผูคือว่าล่ะครับ
<laughs>
ข้อนี่ก็หนา
เนาะพายุคือควายผูหน่อยเนาะ
แม่นครับ
หนาคักแม่พี่น้อง
หนาแห้งครับ
เอาเยอะครับเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปครับเดี๋ยวทวนเลียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเอกวายุครับอายุ เก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดไว้สองหมื่นสามพันบาทครับผม
ครับ มื้อนี้มีหกรายการเนาะฮโยเนาะ
แม่นครับผม
ครับพี่น้องพี่น้องมักตัวใดเด้อสู่ราคาใดค่อยคุยกับทางฮโยครับ
ครับ
ผมท้ายหมองใดบ่ชัดเจนนะครับให้เบื้องหน้าคอกกับทางฮโยเด้อครับพี่น้อง
แม่น ครับผม
เอาฮโยครับ คลิปนี้สนิทก่อนเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ผม บ่าวต้อมและทางฮโยนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม